มหาวิทยาลัยรังสิต ห้องน้ำหญิงตึก 5 วิศวะ มหาวิทยาลัยรังสิต นับเป็นมหาลัยที่เรียกได้ว่ามีผีเยอะที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลก็ว่าได้ จากข้อมูลที่มีผู้สัมผัสทางวิญญาณท่านหนึ่งได้เคยอธิบายเอาไว้ บริเวณเมืองเอก คือชื่อสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยรังสิต มีลักษณะเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ ในว่าไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ย อีกทั้งยังเต็มไปด้วยบ้านที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไร้ผู้ดูแล เช่น บ้านร้างเก้าหลัง และบ้านร้างบันไดแดง สุดโด่งดังของคนชอบลองของทั้งหลาย ซึ่งผู้มีสัมผัสทางวิญญาณด้านนี้ ก็ได้เล่าว่าบ้านร้างเหล่านี้เอง ที่จะเรียกพวกภูตผี สัมภเวสีเล่ร่อนมาอยู่อาศัย กลับมาเรื่องสยองของมหาวิทยาลัยรังสิตกันต่อ บอกได้เลยว่า เยอะกว่าที่ไหนๆ เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นแค่ตำนาน แต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เมื่อนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง ได้ถูกแฟนหนุ่มใหญ่ลากออกจากห้องสอบ สาเหตุคงเรื่องหึงหวง ฝ่ายชายลากฝ่ายหญิงเข้าไปเคลียร์กันในห้องน้ำ มีเสียงทะเลาะโวยวายกันได้สักพัก ฝ่ายชายก็เอาปืนยิงฝ่ายหญิง ก่อนที่จะยิงตัวเองตายตาม ช่วงเกิดเรื่องใหม่ๆ บอกได้เลยว่าหลอนโคตร มีคนได้ยินเสียงทะเลาะกันตามด้วยเสียงปืนเวลาเดิมๆ แทบทุกวัน เขาว่าคนที่ฆ่าตัวตายจะต้องติดอยู่ในลูป ทำเหตุการณ์ซ้ำๆ ตอนที่ตายเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ ห้องน้ำห้องที่ว่า ปกติก็น่ากลัวอยู่แล้ว ตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่ง พอเกิดเรื่องก็มีสายสิญจน์มาพันรอบๆอีก บอกเลยว่า สยอง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อิฐ 9 ก้อน ที่หน้าตึกเศรษฐศาสตร์ จะมีอิฐอยู่ก้อนหนึ่งที่เกยขึ้นมาไม่ตรงร่องต่างจากก้อนอื่นๆ และถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใด อิฐก้อนนั้นก็ยังเกยกันอยู่ จึงมีการเตือนต่อๆกันมา ของนิสิตจุฬาว่าห้ามไปเดินเหยียบอิฐก้อนนั้น ไม่งั้นเช้ามาที่ขาจะมีรอยฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นเป็นจ้ำๆ ส่วนประวัติของอิฐ9ก้อนเป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นเมื่อ6ปีที่แล้ว คือมีนิสิตคณะบัญชีปี4ทะเลาะกับแฟน คณะอะไรปีอะไรก็ไม่ทราบ ฝ่ายหญิงขอเลิก ทำให้ฝ่ายชายเสียใจมาก โดยมีบทสนทนาประมาณนี้ จะเลิกใช่ไหม อืม จะเลิก จะเลิกใช่ไหม อืม จะเลิกแน่นะ สิ้นเสียง จะเลิกแน่นะ ผู้ชายเขาก็กระโดดตึกลงไปต่อหน้าผู้หญิงเลย ซึ่งจุดที่ผู้ชายตกลงไป คือจุดเดียวกับอิฐที่เกยขึ้นมา สาเหตุน่าจะเกิดจากการที่ร่างตกลงมากระแทกกับพื้น หลังจากนั้น เห็นว่าพยายามยังไง เปลี่ยนพื้นเท่าไหร่ อิฐตรงนั้นก็ไม่เคยสมานเรียบกันได้สักที นี่จึงเป็นตำนานหลอนที่เล่าต่อๆกันมา แต่ก็ไม่มีใครกล้าลบหลู่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ครูฮอน เมื่อลองดูประวัติคร่าวๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแล้ว เรื่องความเฮี้ยนต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ เพราะก่อนจะก่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัยนั้น เดิมเคยเป็นวังเก่าของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ซึ่งเป็นพระอัครมเหสีพระองค์แรกของรัชกาลที่ 5 เด็กนักศึกษาที่นี่ส่วนมากจึงเรียกตัวเองว่า ลูกพระนาง และด้วยความเป็นสถานที่เก่าแก่ มีระยะเวลาเนิ่นนาน จึงไม่น่าแปลก ถ้าจะมีเรื่องราวชวนให้นึกคิดเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นอยู่เสมอ แม้กระทั่งชั้น 4 ตึกศิลปกรรม เป็นชั้นของศิลปะการแสดง ประกอบไปด้วย นาฏศิลป์ไทย กับการละครไทย ว่ากันว่า ครูฮอน คือศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรียนเอกนาฏศิลป์ ด้วยความที่รักและผูกพัน ครูฮอนจึงกลับมาสอนเป็นอาจารย์ที่สอนมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาอีกครั้ง และได้เสียชีวิตไปด้วยโรคปอดติดเชื้อ จึงมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า เมื่อราวๆ 4 ทุ่ม มียามสองคนได้ขึ้นลิฟต์มาชั้น 4 เพื่อตรวจดูความเรียบร้อย และไล่เด็กนักศึกษากลับบ้าน เมื่อมาถึงชั้น 4 ลิฟต์ก็เปิดออก ยามทั้งสองคนก็เห็นเงาคนลางๆยืนอยู่ ที่สุดฝั่งทางเดินอีกครั้ง พี่ยามก็ตะโกนบอก ทำไมยังไม่กลับบ้าน ตึกปิดแล้วครับ คนที่ยืนอีกฝั่งก็ไม่ตอบอะไร ยามทั้งสองคนจึงโมโห เลยเดินเข้าไปหา พอใกล้ที่จะถึงก็ส่องไฟฉายเข้าใส่ พบเป็นผู้ชายยืนอยู่ปกติ ภาพที่เห็นดูจะไม่ผิดแปลกอะไร ไม่มีเลือด ไม่มีอะไร แต่เขาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าชายคนนั้นไม่มีท่อนล่าง ตั้งแต่เอวลงไปไม่มีอะไรเลย และที่ยิ่งน่าสะพรึงเข้าไปอีกคือ ชายคนนั้นจู่ๆก็ฟ้อนรำ ทำเอาคนที่พบเห็นตกใจ แทบจะหนีไม่ทัน ซึ่งวิญญาณชายที่ฟ้อนรำที่เห็น คาดกันว่าน่าจะเป็นครูฮอนที่กลับมาเยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยของตนนั่นเอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Loving Way มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเฮี้ยน ความหลอน เพราะได้มีเรื่องเล่าขานต่างๆนานามาหลายยุคหลายสมัยแล้ว แต่เรื่องที่ถือว่าโด่งดัง และเป็นตำนานก็คือ Loving Way ฟังจากชื่อแล้วต้องคิดว่าถนนแห่งความโรแมนติกแน่ๆ แต่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องหลอนที่มีความโรแมนติกปนอยู่ เพราะถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่เด็กม.เกษตร ทุกคนจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี และมีความเชื่อว่าในตอนกลางวัน ถ้าหนุ่มสาวมาปั่นจักรยานซ้อนกัน จะทำให้สมหวังในความรัก หรือได้เป็นแฟนกันนั่นเอง แต่ถ้ามาปั่นในตอนกลางคืน จะเป็นอย่างไร และถ้าหากเป็นคนปั่นกับคนซ้อนนั่งหันหลังชนกันแล้วด้วย เขาว่ากันว่าจะเห็นอะไรบางอย่าง ระหว่างที่ปั่นอยู่ในถนนสายนั้น